อกตัวแล้วเนาะ
ของเขากินเห็นกันอยู่แล้วลุง อย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่องแหม
เออ ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ไป
อย่าหาเรื่อง
เป็นต่อ 5-4
เสยบ่ปาก
ตังแตก
เสยบ่ปาก
เอาแม่อ้วม คนละโต
เอาแม่ คนละโต
มาแม่ พ่อใหญ่ว่า
ตังแตก ตังแตก
เขากินรถเป็นหยังนี่
เออ ให้กิน
แล้วแต่เธอ
เปลี่ยนล็อกโลดนี่
เออ ให้กิน
ขอล็อกไปนี่ก่อน
ไปก่อน โอ้
ย เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ย ให้กูซื้อดอกวาม
เออ
โอ้ย ซื้อ
เออ
เขากินไป
เอ้ย เอ้ย
กล้าเข้าบ่ฮอตนั่น
เอ้ย บ่กล้า เขาเวลากินสองปุ๊บเพิ่น
ใส่สองใส่
ไปนี่ซั่น
กินนี่ ไปนี่
ไปนี่ซั่น
กินสอง ว้าย
เอาแล้ว เอาแล้ว บินแล้ว บินแล้ว บินแล้ว
ไป
บินแล้ว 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 บินแล้ว
แทงตรง แทงตรงนู้น กินสามไปโลด
โอ้ เรากินสามบ่ได้ บ่ได้
เออ เราได้ปึ๊บอีกแล้วเด้
อุดอีก อุดอีก
อุดอีก
เอา ไม่ได้ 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 เอา ไม่ได้ ไม่ได้
เอาแล้ว หลังช่วงเขาแล้ว
หลัง เออ เออ
เฮ้ย ช่วงเขาแล้ว
ช่วงเขาแล้ว
กินสอง
กินสองเลยแล้ว
ซื้อบื้อแท้วะ
ไผซื้อเบอร์เดี๋ยวนี้ ไผซื้อเบอร์เดี๋ยวนี้
ไผซื้อ
ไผซื้อเบอร์เดี๋ยวนี้ ไผซื้อเบอร์นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย วาม
เข้าตานี่เลย เอาฮอต
เข้าตานี่เลยเนาะ
เอาหงายเด้อ หงายเด้อ หงายเด้อ ไปกัน
เขาจับกิน
เอาแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ย
เออ กิน
หงาย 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 หงายแล้วเนี่ย หงายแล้ว
หงาย หงาย
เออ
โหดโพด
โหดโพด
ไม่กินหรอก
โอ้ย ไม่ให้กินก็จับกิน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตามมาเลยว่ะ
คนละตัว คนละตัว แย่กินหมด แย่เขากิน เนี่ย แย่ตัวนี้กิน
เป็นจังซั่นอยู่แล้วแหละ อ้าย
กิน
เอา โอ้ย หมากไปต่อ 10-1 ไหม
เจ็บเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอายังหมากได้ออกอะ
เอามา เอาฮอตเขามาไว้แม่ บ่ ฮอตเราอยู่นี่ เอามาไว้ฮอตน่ะ
เอาหมากเขียวมาวางไว้ เออ หงายฮอตเกิน เนี่ยจะออกอีกหมากหนึ่งเหรอ โอ้ย เหลี่ยมคักเลยว่ะ
โอ้ย
กินตับเอาหมากมาออกอะ
ไปพี่นะ
ไปกินนะ กินนะ กินนะ
ให้เรากินโลด
เป็นต่อ 10-1 อ่ะ กิน ได้ 10-1 อ่ะ นู่นน่ะ เขาไปกองอายะอยู่นู่นน่ะ
เขาฮอตอีก
เขาฮอตกว่านะเฮา
เจ้าเห็นบ่พี่อำ กินแล้วจับหมากเขาของออก
เอาอีก
โอ้ย เฮางงเลยว่ะเนี่ย
ไปพี่
เออ หมากเขาไปกองอายะ
ฮอตสามบาทนี่ โอ้ ตาย
เอา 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 เอา
ได้บ่ สามบ่ได้
เบิดแล้ว 10-1
เอาก่อนตัวนี้
ฆ่าฮอสหนึ่ง ฆ่าฮอสถิ่มไปตัวหนึ่งก่อน
ฆ่ารู้แล้ว จ่งไว้หยัง
ตัวนี้ไปฆ่า
ฮอสเขาเด้นั่น ฮอสเขาเด้
ตัวนี้ไปฆ่า
ยังบ่ทันเข้า
เออ
เข้าดิ
บ่กินหักขาเด้อ
กินบ่
บอกนำติ เอาความ บ่กินหักขาเด้อ
นั่นล่ะ เดินใส่กลางเลยสองตัว
ตัวนี้ฆ่าฮอสอีก
หนีไปไหนฮอส
หนีไปไหนฮอสอ่ะ ฆ่าฮอสอีก
โอ้ แพ้อีกแล้ว
คือขาด
เอาว่างั้นคือมือปีกว่า
10-1 เมื่อกี้